สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ มื้อนี้มาลงแขกเกี่ยวข้าวครับ ที่เป็นประจำ จัดประจำทุกปีครับ อยู่บ้านเซ็งเพ็ง อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรครับนี่ การลงแขกเกี่ยวข้าวเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวนาครับ มาเบิ่งครับ บรรยากาศเป็นไงครับ เกี่ยวข้าวนี่ครับ กำลังเริ่มเกี่ยวแล้วครับผม จัดทุกปีครับ มาเกือบ 30 กว่าคนครับผม นี่ครับ มาซอยกันทุกปี บรรยากาศในการเกี่ยวข้าว วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมพี่น้องเอ้ย นี่ หาเบิ่งยากแล้วครับทุกมื้อนี่ มีข้าวยืนข้าวนอน ข้าวล้มก็สิปวดแอวจักหน่อยนะครับ แอวมี ไปบ่ ฮ้อนบ่ <laughs> บรรยากาศการเกี่ยวหรือบ้างก่อนนี่ครับ ยายก็เพิ่นว่าสบายเพิ่นว่ายาย เกี่ยวข้าวสบายยาย วิธีดั้งเดิม ข้าวสิล่มเล็กน้อยพี่น้อง
เกี่ยวส่วนเป็นกอเป็นกอรัดไปโลด
อันนี้เขาหยัง
ข้าวเหนียวจ้ะ
ข้าวเหนียวเนาะ อันนี้ข้าวเหนียวนี่ ทั้งพี่สิบ่ค่อยล่มปานใด ยายแล้วก็เกี่ยวทวนๆให้เขาเหรอ สวัสดีครับผม
สาม
ครับครับ มา มากินข้าวนำกันครับ บ่ได้เกี่ยวโดนละข้าวก็ได้ แต่ที่เขาล่ะ เคยเกี่ยวมาแต่น้อย เกี่ยวข้าวเลย
อันนี้มานั่งที่ท่วมมันพวกกระทั่งเบ้แหละ
ชาวนาหลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินครับพี่น้องเอ้ย เขาล่ม เขาล่ม
ผมนี่บ่ ผมนี่คันเครื่องก้มเครื่องเงยบ่สิบ่ได้ คันก้มเงยสิบ่เป็นหยัง ดำเงยบ่สิยาก เพราะว่าผมมันเอาผ่าตัดมันยาก
พอแล้ว พอแล้ว เริ่มพอแล้ว
ผ่าตัดมาเรื่อย คันเครื่องก้มเครื่องเงยบ่สิ คันก้มเงยแบบนี้บ่ยาก
โอเคครับ บรรยากาศการเกี่ยวข้าวกำลังก้มหน้าก้มตาเกี่ยวครับ ปวดเอวนิดหน่อยพี่ เขาลบเขาล่ม แดดก็ฮ้อนดีดี มาใส่ถุงมือร่มบัดมื้อนี้แดดฮ้อน บ่มีร่มเลยพี่น้องเอ้ย
ผิวเอาร่มจ้ะ
ผิวร่มนิดหน่อยครับ ให้ร่มมา คนหลายๆ ซอยกัน คราวเดียวก็แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ หมดคำแท้แล้ว คราวเดียว สิแล้วแล้วครับ สิแล้วแล้ว ซอยกันเกี่ยวคราวเดียวก็แล้ว ร่มก็มีคือเก่าพี่น้อง มีมาหน่อยหนึ่งร่มเมื่อกี้ พี่จิ้มปวดแอวบ่
อย่าถาม
<laughs> เมื่อยก็พักนะครับเด้อ มีสวัสดีครับ